คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
บ่
เออไม่ว่าไล่วัวไปที่ไปเจอแกบังเอิญไปเจอแก
ปู่
อ้อ
แกบอกเฮ้ยไอ้ไอ้หลานมึงมึงอย่าเอาวัวมากวนนะกูจะนอนว่ะ
ดำ
ปู่ดำว่า
มึงกันให้ดีเออมึงกันเอาลวดมากันให้ดีว่ะ
อืม
ครับครับ
ก็เขา เขาแต่งตัวแบบไหนครับปู่
ทหารเรือไอ้ทหารเออเออทหาร
โอ้ทหาร
ทหารโบราณเนี่ยครับ
ชุดทหารเออเออทหารโบราณนั่นนะ
อ
ชุดแบบคนโบราณนะบ่ตาใส่
ื ม
อืม
ผ้ากระเตี่ยวเหรอเขาเรียกเนาะ
เออ
ผ้าเอี้ยมผ้าอั่นเขาเอิ้นผ้าหยังนะเพิ่นผ้ากระเตี่ยวเนาะ
ครับ
เออ
ใส่โจงกระเบนเออ
ใส่โจงกระเบนเลยเนาะ
เป็นปู่ดำบ่
เออ
ปู่เจ้าที่บ่ตา
เออที่ตรงนั้นอะ
งวดที่แล้วเขาว่าอะไรนะ เขาว่าอันหมาขี่รถ
เออผ่านหน้าบ้าน
ฮะ
เขาด่า
ก็บอก มึงดูที่หมามันขี่ขี่รถผ่านไปเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้
เออ
มันออกเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างนะวันที่สิบหกเมษายนนั่นน่ะนั่นน่ะเต็มเลยน่ะ
ทำไมว่างั้น
เก้าแปด
ท้ายรถฮะ
เจ็ดเก้าแปด
นั่นน่ะข้างข้างบนข้างล่างอะไรเจ็ดเก้า
อา
เออ
ข้างบนเก้าแปดอ่ะน่ะ
โอ
เต็มเต็ม
ทะเบียน ทะเบียน
้
ทะเบียนรถน่ะ
ฮะ
เต็มเต็ม
อืม
แต่ทั้งบนทั้งล่างเลยไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ตรงนั้นน่ะสามตัว้วนอยู่ตรงนั้นโอ
โอ
โอ้
ย้
ยเอา
หมาขี่รถดับผ่านหน้าบ้านเมื่อกี้เห็นไหมว่าโอ้ยมัน
เออ
<laughs> เขาแซว
เน็บแนมอีกโอ้ย
<laughs> ปู่ปู่ดำ
โอ้ยเนาะ
ปู่ <chuckles>
เออ งวดนี้มาฝันว่า จูงอะไร จูงวัวไปเลี้ยง
เออฝันว่าเนี่ยว่าเอาไล่บัวไปกลางนะนะไปไปกลางทุ่งเออ
กลางทุ่งนา ไปหาปู่ดำ
ไป ไม่ได้ไปหาแกหรอก ไปแกไปนั่งขโมอยู่ตรงมองแกนะนะ
อืม
ไปเจอ
เออแกก็ปากมือเรียกกันไป ไอ้ไอ้หำไอ้หำว่ามานี่
อืม
ว่า มึงเอาวัวไปเลี้ยงไกลๆนะมึงอย่าเอาลวดผูกกันดีนะอย่ามากวนตามากวนปู่นะว่าเออมากวนปู่นะว่า
อืม
กูจะนอน
อื
อืม
ม ที่ ที่กลางทุ่งแม่นๆเนี่ยที่ให้เลขแม่นๆเนี่ย
เออเนี่ยนะ เออนั่นละที่จะให้จะจะติดให้นั่นละ
อืม สมัยก่อน
เนื้อกันไหมที่จะติดให้สองงวดติดกันนั่นน่ะ
เอ
ครับผม
เนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ ตรงนี้นี่เอง
อืมอืม
คือ
ที่ให้แม่นๆนะ
ฝันฝันนี่
อืม
สอง สองคืนซ้อนเลยเหรอครับตา?
เออ
โอ
สองคืน
เอฟ ซีลองตีเบิ่งเนาะ
้
ตีเป็นตัวใดกะ
คืนไอ้ไอ้คืนแรกอ่ะไอ้คืนแรกไม่ได้ฝันถึงแกหรอกฝัน
คอมเมนต์มา
ครับ
ว่าเอาวัวไปน่ะ
ครับ
วัวมันจะไปออกลูกว่ะ วัวจะไปออกลูกก็ไม่ได้มองแกหรอกว่าลูกแกนอนอยู่หรือเปล่า
อืม
วัวจะออกลูกไม่ออกไม่ออกก็ไล่กลับมาเข้าคอก
ครับ อืม
อืม
ไอ้ตรงนั้นยังไม่เท่าไหร่หรอกไม่ได้ตีไปอะไร แล้วมาคืนที่สองเนี่ย
เคย เคย
ไล่ไปเที่ยวไล่บัวไป
เออ
ก็ไม่ไม่ไม่นึกว่าจะเจอแกหรอกไล่ไล่บัวผ่านไปน่ะแกปักมือเรียกหามหามมานี่
เออ
ครับ
อืม
ว่าอะไรปูเห็นมันปูเป็นตะเลย มึงเอาดีนะกูจะนอนมึงให้บัวไปกวนกูนะเอาลวดเอาลวดขึงให้ดีว่ะ
อืม อืม
เออ
อืม
มาบอกอ่ะ
ครับครับเราก็รับปากครับครับอย่างเดียวนะ
อันนี้ฝันใช่ไหมคะ
เออฝันที่
แล้ว แล้วเคยเจอแบบจริงๆจังๆไหม
โอ้ยก็รู้ว่ามันมีเซนไหมล่ะ
<chuckles> อุ๊ย
ตามมีเซนไหมไอ้โบ
เออ มี
ตาไม่ค่อยมีเส้นหรอกไม่เหมือนจิตจิตเจอบ่อยตรงนั้นอ่ะ
ตาสิเจอบ่อย
อืม
อืมเมื่อจิตเจอบ่อย
เนาะคนคนเฝ้ารถเนาะ
อืม
แล้วใครที่แปลกๆมาส่วนมากจะเจอใช่ไหมครับ
เออ
มาอยู่ใหม่ๆอย่างงี้ใช่ไหมตา
เออแปลกโดนหมดละ
โอ้
มาทำมือเอาตายนะเอาตายนั่นน่ะ
โอ้
โอ้จริงๆอ่ะ
อืมเอาตาย
แต่ถ้าถ้าเกิดเรามาดีอย่างเงี้ยท่านก็ให้
อ๋อ ขนคิงลุกแท้
ไม่ไม่เป็นไรเออให้โยก
โชคใช่ไหมครับ อืม
เป็นเป็นปู่ปู่ดำเนาะปู่ดำเฝ้าที่คุณ
อืม เจ้าที่เจ้าที่
เออเจ้าที่เจ้าที่
ปู่ดำนี่ให้โชคมากี่งวดแล้วตา
ก็ไม่รู้นะเห็นคนเอาไปหลายหลายคนเอาถูกหลายคน
ครับ
อืม
อืม
ถูกหลายคนเลยไหม
อืมถูกหลายคนนะ
เพราะว่าใครมานอนน่ะได้
วันนั้นวันนั้นเห็นเทียนไม่รู้ว่าให้หลานเข้าไปเปล่าวะ
อืมผมไม่ได้เข้าไปนะ
ยังยังไม่ได้ไปเลย
ไม่เคยมาเลย
ไม่ได้มานานแล้วครับ
ไฟวูบวูบวาบหน้าศาลนั่นน่ะคงจะไปขอหวยกันนะเนาะ
เอ้า ใครไปขอ
เนาะ
เป็นปีแล้วนะผมไม่ได้เข้ามาเนี่ย
เออ
อืม
ครับ
แสดงว่ามีคนไปขอหวยอืม
มาแทบพอทุกงวดมามาแทบทุกงวดอะเห็น บางทีมาดึงลวดตาขาดนี่ลวดวัวนะ
เออ
มาดึงขาดเลย
เออ
<laughs> คนนั่นแหละ
โอ้มาขอมาขอเลขเหรอครับตา
คงจะมาขอเลขกันแล้วมั้ง
โอ
โอ้ส่วนมากคนมาขอเลขเยอะเนาะ
อื้ม
เขาสีได้แม่นได้นี่เขา
อืม
อื
ถือได้นี่เขาเที่ยวมาขอเขามาเอากลางดึกเลยปะตา
ม
เออตาตานอนแล้วล่ะ
เขาก็ไม่บอกว่ามาเอาเลขเอาอะไร
อืมยังไม่บอกแล้วก็เข้ามาสองสามคนแล้วเนาะไปวูบวาบวูบวาบเนาะ
อืม
ครับ
นึกว่าจะมาหาขโมยอะไรเนาะไม่ใช่ไปไปศาลนั่นศาลปู่ดำ
อืม ศาลปู่ดำเห็นอยู่
อืม
พ่อสิทธิ์ปู่ดำเนาะค่ะสมัยก่อนกะ
ปู่ดำ
คนเฝ้ารถไปนอนอยู่หันได้ฝันถือสองงวดเนาะ
อืม
เพิ่นมาให้โชค
สามงวดติดกันได้ติดให้
ครับ
ตาว่าเป็นสี่เก้าห้าไหมวันนี้
ข้าวหมด เออว่าไหม
เนาะ
ตัวตัวตัวไหนครับตาครับ สี่เก้าห้า
เออสี่ห้าส
เก้าห้าตัวรองก็สี่หกห้า
ี่ห้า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 มีห้ามี งวดนี้นะห้ามี
อืม
ห้ามีใช่ไหมครับงวดนี้
อืม
เด่นห้าเนาะ
อืม
อืม
ตาอายุเท่าไหร่แล้ว
เออเรื่องอายุ
อืม
สองสี่แปดแปด นี่อะไรวะหกเจ็ด
หกเจ็ด
อะไรวะเนี่ย
อายุตาจะหกสิบเจ็ดนะคนฝัน ออก
ใช่ไหม
อืมใช่ไหม
เฮ้ย มันจะเอาตำรวจปานนั้นเด้
เอา เก้าเจ็ด
<laughs> ก็คือว่าเห็นวัว ไอ เอาวัวไปเลี้ยงไปเจอปู่ดำ
ไล่บัวไปนี่แหละตา
ครับ
อายุเราอายุจักปี
ไล่บัวไปเนี่ยนะ
ครับ
หกเจ็ดหกแปด
เออบัวหกตัวเนี่ย
โอ้ยเราได้เงินเจ็ดร้อย
วัวหกตัว
เออบัวหกตัวเนี่ย
แหมเราเจ็ดขึ้นแล้วดิเจ็ดขึ้น
เออ
ครับ
เจ็ดหก
สิแม่นตัว
เจ็ดหกแล้ว
เจ็ด
แล้วเราไปเจอ
ตา
ขึ้นบ่
ปู่ดำใช่ไหมครับ
อืม
ปู่ดำบอกจะมากวน
ใช่แล้ว
เออไม่ไม่ได้ไปเจอแกหรอกแกแกอยู่ที่บ้านแกนั่นแหละ
อย่างนี้แหละฮะ ครับ
อืม
แกเรียกปากมือเรียกหันไปเจอแกดิแกปากมือไงหามมานี่ว่า
ครับ อ่า
มึงอย่าเอาบัวมาเลี้ยง ใกล้ๆบ้านบ้านปู่เด้อปู่จะนอนว่า
เลขดัง
เอาลวดดึงให้ดีว่างั้นแกก็ว่างั้น
อืม อ
ดังอืยู่สวย
ม
อืม
ทีนี้ตาก็เลยตีเป็นสี่เก้าห้า
เป็นแนวทาง
นี่แหละให้บัว
ใช่ไหมครับ
ใช้วิจารณญาณ
ก็ตีนะให้หลานมันตีเอา
โอ้ ตาสิทธิ์ก็ตีเป็นสี่เก้าห้านะครับ เอฟ ซี
อืม
ความฝัน
ครับผม
เอฟ ซี กับตีซอยเด้อค่ะ
เออ
ฝันสองคืนซ้อนแล้วนะครับ
ตีซอยกันเนาะ
อืม เอา
ถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี โทรเอาถ้าเขาเห็นหมายเลขนะเนาะ
เอ้ย
ตา
มีก็ไม่ให้หรอก <laughs> เห็นตาลายไหมตาลายจำได้ตาลายปะ
<laughs> สายไหมเลยตา
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนซิมเลยกูไม่เอา
เออ เอาเขาจะได้โอนตังค์ให้ใช้ตัว
โอ้ยไม่ไม่ได้อยากได้ปานะหลานเอ้ยตามเนี่ยคุณแบบนั้น
ครับ
อืม
ยังไงก็เป็น
ว่าสิฝันแม่น
ความฝันเนาะเป็นเป็นความฝันของคุณตานะครับผม
อืมอืม
เป็นแนวทางนะครับ ฝันเห็นปู่ดำ คือเป็นภูมิของปู่ดำใช่ไหมครับตา
เออตรงนี้ตรงเนี้ยแหละเป็นที่ของแกเลย
อ
เป็นืเนินของแกเลย
ม ครับ สมัยก่อน
ใครใครมาอยู่ก็จะสัมผัสได้เนาะ
อืม
คนมาทางไกลอย่างนี้เนาะตา
อืมไม่มา มายกมือบอกแกหน่อยปู่ดำอ่ะขออาศัยหน่อยว่าแค่แค่นั้นแหละ
เคย อืม
โอ้
เคยมีคนเห็นไหมตา
ผมว่าไม่เป็นปัญหา นะ
มีคนเห็นปู่ไหมแบบไม่ฝันน่ะ
มันมันต้องมีคนเห็นนะไม่งั้นเขาไม่มาขอกันหรอก
เนาะ
โอ้
คงไม่ตั้งศาลกันหรอกเนาะ
อืม
เขาเขามาขอกันเขามาจุดธูปจุดเทียนขออย่างเงี้ยเหรอตา
เออเออมาอย่างที่เคยมากันนะ
โอ
มากัน้ดำไม่หมด
อืมเขาไม่แอบเอาเลขเรื่อย
อืม
เขาไม่เอา
เขาเขาไม่
เออแอบ
เลข
มาบอกตาเลยนะ
ว่า
เออ
มาบอกตาเนาะ
เขาไม่มาบอกเลยนะเออ
เขาเขามาถึงเขาก็มาขอเลย
อืมเขาเดินมานุ่มนุ่มนุ่มมานู่นนะ
โอ
พอเดินดุ่มๆเขาจะ
้
อืม
มากลางดึกเลย
เออ
แสดงว่าคนแถวๆนี้แหละเนาะตาคนคน
อืม
อืม
ที่รู้เกียรติศัพท์ที่นี่เนาะ
คนเคยเอาที่เคยได้
อืม
คนที่เคยได้กับปู่ดำ
ปู่ดำอืม
ไอ้ ตามมาแถวแถวเนี่ยปู่ทำแล้วก็เลยไป
เขาเรียกปู่ดำเนาะแถวนี้เนาะ
โอ้
นู่นทางนู้นเลยเคยเอาลงไปเอามาเยอะเลย
อืม
ครับเคยเคยครับ
พ่อพ่อปู่ทาซานน่ะนะ
อันนั้นปู่ตา
เคยเคยครับผม
เออนั่นแหละ
ซาน
อืม
อืมสองหมอง
คนคน คนละเขตใช่ไหมตา
อืมอืม
ปู่ดำกับปู่ทาซานนะครับ
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ดำนะครับเอฟ
บอกว่าขอที่สักแปลงหน่อยเด้
ซีครับ แคปหน้าจอ
อปู่
อ้าว
ไว้นะฮะ
เกิดมายังไม่มีที่เป็นของเจ้าของเลยขอสักแปลงแน่ว่าสั่น
เป็นความฝันของคุณตานะครับผม เข้ามานี่ก็หลายงวดแล้วนะครับผม
ไว้ให้ลูกให้เต้าลูกเต้าก็จะได้ลูกได้เมียแล้วไปว่า
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
มันเป็นไหที่เขาขุดเจอไหผีโบราณอ่ะตาหนูก็เลยเอากระดูกเข้ามาหนูไปเจอกระดูกกลางทุ่งนา
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ